ลาดอกนางเอ้ยไอ้คือนกเจ้าดังเลียบเลียบฟังดอกแคมสะ พัดแต่เห็นป่ามาอยากกินจนแดดิน เห็นแต่นกเต้นเต้นบินลงดอกกินก่อน นกเจ้าดอกแงนเบิ่งฟ้าน้ำตาย้อยอาบขี้ดินพี่น้องเอ้ย ครับผมเพิ่นว่างัวบ่กินหญ้างัวบ่กินหญ้าขืนคมกับเขาหักหมูบ่กินห้ำแสนสิตีกระดังเบิกเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพี่น้องครับผมสิพามาเบิ่งควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังมองหาควายสิไปเลี้ยงนะครับผมรับรองว่าความงามได้แล้วก็ราคาเพิ่นบอกว่าตอนนี้ราคาหลังจากที่ควายตอนนี้พยายามปรับราคาขึ้นเพิ่นก็บ่ปรับนำเพิ่นพยายามสิลดสู่ให้พี่น้องเฮาเพื่อที่จะได้เลี้ยงน้ำกันเนาะครับผมเดี๋ยวไปพ่อเจ้าของควายครับผมเอาตามพ่อเลี้ยงมาเลยครับผมเอาแม่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แม่เราไทยกับพ่อเลี้ยงภูเม็งเป็นดีพี่แรกพี่น้องครับผมรบกวนแม่แนะนำตัวนะครับชื่อว่าแม่หยังก่อครับ
จ้า จ้าแม่บุญร่วมจ้า
แม่บุญร่วมอยู่บ้านไหนครับแม่เนี่ย
บ้านหนองน้ำเข้มค่ะ
ครับผมอำเภอเมืองเนาะครับเนาะ
จ้าอำเภอเมืองเฮานี่แหละจ้าจังหวัดอุดรจ้า
ครับผม ครับแม่มีจักรายการมีจักชุดมื้อเนี่ย
เมื่อนี้มี แม่สองโคมค่ะกับแม่ม่านแม่หนึ่งกับแม่สาวแม่หนึ่ง
อ๋อครับผมอ่ะเบิ่งรายการแรกเลยพี่น้องครับผมบัดที่นี่พ่อเลี้ยงภูเม็งสีถามแม่บุญร่วมว่าควายตัวนี้ครับผมเราเป็นสายใดนะครับผม
ตัวแม่นี่เป็นสายเพชรอุดรค่ะ
สายเพชรอุดรครับผมบัดที่นี่
จ้า
มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
จ้ามีลูกติดมาตัวหนึ่งลูกอันกล้วยน้องบัวจ้า
ลูกกล้วยน้องบัวแต่ว่าตอนนี้เราไปเรียนอยู่พี่น้องเดี๋ยวจังสิให้เบิ่งเด้อบัดที่นี่อยู่ในท้องเด้บัดเนี่ย
ในท้องแม่ท้องได้3 เดือนค่ะท้องเก้าเจริญจ้า
ท้องเก้าเจริญใน3 เดือนแสดงว่าเป็นชุด3หัวใจตัวนี้แม่
จ้า
เป็นควายชุด3หัวใจครับผมเป็นชุด3หัวใจกับความสูงเท่าไรก็แม่เนี่ย
สูง141จ้า
สูง141พี่น้องรับประกันความสูงไว้140เด้อพี่น้องเด้อครับผมขันต่ำกว่านั้นก็คือมารับประกันคือบวกลบให้เส้นหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมพี่น้องกันซื้อแล้วว่าสบายใจเอาตลับเมตรมาวัดโดดพี่น้องเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งเอาเส้นเสือมายิงแล้วความสูงได้เป๊ะเด้อพี่น้องเด้อครับผมรับประกันเลยบัดที่นี่สิถามเรื่องราคาบัดนี้แม่บุญร่วมเปิดไว้หลายปานใดก็แม่เนี่ย
เปิดไว้55,000จ้า
55,000
จ้า
เป็นชุด3โตเนาะ
จ้าสามหัวใจ
ครับผมปัด ครับผมเป็นชุด3หัวใจพี่น้องครับผม55,000เอาราคาเป็นตะฟังอยู่ได้ล่ะพี่น้องครับผมบัดที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ไหมแม่ ครับ
081-239-1645จ้า
ครับผมติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับแม่เนาะ
จ้า
ครับผมเอาบัตรที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่คักๆพี่น้องครับผมเราเป็นควายสายเพชรอุดรพี่น้องเบิ่งหัวโหนกดีบ่พี่น้องครับผมเพราะว่าหนึ่งคือหัวโหนกนะครับหน้าเขาใหญ่เขาสวยเขางามเขากลางดีดีพี่น้องเขาเปิดดีถือว่าสมน้ำสมเนื้ออันนี้แหละเขาเรียกว่าเขาตกขั้นซ้อนเนี่ยนะป๊าดพี่น้องครับผมถือว่าเขาตกขั้นซ้อนใหญ่เนาะครับผมขันว่าตามจริงแล้วพี่น้องครับผมมาที่นี่ไล่มาจากเบื้องหน้าพี่น้องหน้าเง่าควายตัวนี้หน้ายกดีขนาดเลยหน้าเง่าข้อกระหนาข้อใหญ่เราได้ลูกมาจากตัวหรอครับแม่
ลูกตัวที่3ในท้องจ้า
อ๋อ ลูกตัวที่3อยู่ในท้องเอาครับผมควายแม่นี่เป็นควายสายเพชรอุดรพี่น้องหนาขนาดลำคิงดีเล็บกะงามลูกตัวที่3ที่แม่อยู่ในท้องอ่ะ
จ้า
ลูกตัวที่3อยู่ในท้องท้องตอนนี้รับประกันท้องพร้อมพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อยแล้วท้องได้จักเดือนก็แม่3 เดือนมาติ
จ้า3 เดือนจ้า
3 เดือนให้พี่น้องเบิ้งทายืนเล่าพี่น้องเปิดเชิดขนาดควายแม่นี่งามครับพี่น้องราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดอยากเข้ามาชมตัวจริงของควายของแม่บุญร่วมก็ให้เข้ามาพี่น้องครับผมรับรองว่ามื้อนี้บ่ได้เอาควายปลอมมาขายพี่น้องครับผมชุดนี้เป็นตะซื้อเป็นตะขายเป็นตะไปหามาแวเด้อพี่น้องบรรทัดหลังเราก็ตรงนะครับเป็นควายสายเพชรอุดรตอนนี้ท้องได้3 เดือนกว่ามีลูกติดมาตัวนึงเป็นลูกตัวเมียเป็นลูกของผู้ใดก็แม่
ลูกกล้วยค่ะกล้วยน้องบัวจ้ะ
ลูกกล้วยเดี๋ยวจังสิให้เบิ้งลูกพี่น้องให้เบิ้งแม่คักๆก่อนก็ได้ครับผมปวดหางเบิ้งหางแม่ดูพุ่นนะเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งเล็บพี่น้องงามนะครับราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อมากเลยผู้ใดสนใจอยู่ไกลอยู่ไกลก็ให้โทรมาหากันเด้อพี่น้องเด้อมีหน่อยมีหลายโทรมาคุยกันได้มันมีหม่องสิเอาอยู่ดอกพี่น้องครับผมเพิ่นว่าคาดสิได้บินมาคือนกเจ้าคาดสิบ่ได้บินเจอจังอีกาละพี่น้องครับผมเอาบัดที่นี่ควายตัวนี้พี่น้องครับผมให้เบิ้งด้านหน้าอีกนิดนึงล่ะสิให้เบิ้งลูกเลยครับผมความงามของควายแม่นี่ได้สัดได้ส่วนหัวโหนกดีข้อกะใหญ่นะครับแข้งขาขนนะครับงามนะครับผมแล้วก็เรื่องขวัญก็ถือว่าบ่มีตำหนิจักอย่างหางกะลามกะเลือกหน้ากะสวยกะงามนะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ในราคา 55,000 ติแม่
จ้า
ราคานี่เป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
จ้าราคาเปิดค่ะ
ราคาเปิดหน้าคอกก็ได้3ตัวพร้อมอีกพี่น้องครับผมได้2ตัวที่ย่างได้แต่ว่าตัวที่3อยู่ในท้องครับผมเอาบัดที่นี่สิให้เบิ่งลูกเบิ่งกันนะเบิ่งลูกเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งลูกเด้อลูกกล้วยน้องบัวว่าติแม่
จ้า
เป็นตัวเมียพร้อมได้จักเดือน
ตัวเมียจ้าลูก4 เดือนที่เข้า5 เดือนละจ้า
ว้าวควายหน่อยตัวนี้มาเก่งแห้งแท้หนาขนาดเลยข้อใหญ่คักเบิ่งหัวโหนกว้าวพี่น้องครับผมพูดอ่ะลำคิงเล่าดีขนาดราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อเลยได้แม่บุญร่วมเนี่ย เอาครับผมก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ความยาวได้แข้งขาลำคิงขาใหญ่นะครับปลายหูงามเขาสวยเขางามโอ้ยใส่ได้หมดเลยพี่น้องราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อก็ฝากพี่น้องไว้ในราคา 55,000 บาทเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการที่2ป๊าดควายตัวนี้แม่คือจังแมงข้ามเนาะพี่น้องครับผมใหญ่แห้งไหมครับแม่ มันใหญ่มันอ่างบัดที่นี่สถานะท้องหรือว่าท้องบัดนี้
ยังบ่ท้องค่ะท้องว่างค่ะ
ท้องว่างอ๋อที่ว่ามีลูกเพราะว่าลูกน้อยอยู่มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
จ้าลูก3 เดือนจ้าลูกหัวจะได้3 เดือน
ครับควายแม่นี่เราสูงหลายปานใดกันนี่
สูง137จ้า
สูง137ป๊าดสีดอกเหล้างามเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผมสีดอกเหล้าได้ลูกมาจากตัวละแม่เนี่ย
ลูก ตัวที่2ค่ะ
อ๋อลูกตัวนั้นตัวที่ 2ครับผมตัวที่3สิไปเนาะ
จ้า จ้าถ้ามันมีอีกก็เป็นตัวที่3
ครับผมเอาเป็นว่าพี่น้องซื้อไปจังไปหาพอดีๆทับเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพราะว่าตอนนี้คือพ่อเลี้ยงผู้เม่งสืบถามเบิ่งแล้วล่ะว่ามันเป็นสัตว์แล้วนะครับผมแต่ว่า
เป็นสัตว์แล้ว
แม่เราบ่อยากทับเพราะว่าต้องให้พี่น้องเป็นผู้ไปเลือก
จ้า
ครับผมแม่เล่าว่าจะให้พี่น้องเขาเป็นผู้เลือกซื้อไปก็จังไปหาพ่อดีๆทับเอาควายตัวนี้ได้คือสีเล่าเขาออกงามพี่น้องครับผมเบิ้งลำชิงเล่าความยาวพี่น้องบ่ต้องสืบดอกความยาวนี่พ่อเลี้ยงภูเม็งไม่เห็นแล้วความยาวความอ่างนี่สะอ่อนครับผมหางกะลามควายแม่นี่ถือว่าได้สัดได้ส่วนให้เบิ้งแม่คักๆก่อนจังสิไปเบิ้งลูกพี่น้องครับผมเก่งควายแม่นี่เก่งบัดที่นี่ไปเบิ้งหน้าเขาแม่เบิ่งกันนะครับผมป๊าดพี่น้องเป็นจังไดบาดนี่หัวหมอทองอ่ะเคยเห็นบ่พี่น้องควายหัวหมอทองเป็นตาซื้อเป็นตาขายเบิ่งเขาเล่าพุ่นน่ะเขากลางดีเขาใหญ่อันนี้แล้วสายใดก่อนแม่เนี่ย
สายเพชรอุดรจ้า
สายเพชรอุดรพี่น้องเปิดพี่น้องครับผมข้อใหญ่หนางามหนายกดีดีนะครับผมแต่ว่าอัตลักษณ์เล่าสิบ่ค่อยชัดดอกพี่น้องมันเป็นล่างๆตามสายเขาเจ้าล่ะแต่ว่าขันเป็นจังซี่ส่วนมากสิเห็นกับพ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นสิเป็นสายปานสุรินทร์หลายนะครับอันนี้เป็นสายเพชรอุดรพี่น้องครับผมหัวโหนกดีงามพี่น้องหนาเขาใหญ่ขนาดเด้พี่น้องเด้อหนาเล่ากะเหย้าราคาแม่เปิดไว้หลายคนไหนก่อนชุดเนี่ย
เปิดไว้ 43,000 บาทจ้ะ
เป็นจังไดพี่น้อง 43,000 โอ้ยได้ฟังราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งหายใจบ่ทั่วท้องหายใจเป็นอากาศแล้วพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดฟังพ่อเลี้ยงภูเม็งเว้าตอนนี้พี่น้องครับผมให้เฝ้าเตรียมโทรศัพท์ชาร์จไว้เตรียมโทรศัพท์โทรมาหากันโลดเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายแปรนี่พี่น้องครับผมความสูงเล่าได้หน้าเขาเล่าใหญ่เสื้อสายดีมีลูกติดมาตัวนึงเอาเบิ้งลูกก่อนกันนะครับผมเบิ้งลูกด้วยลูกเป็นลูกตัวเมียพร้อมบัดนี้ลูกเป็นลูกผู้ใดก่อนครับเนี่ย
ลูกอันเบิ้มจูเนียร์
ลูกเบิ้มจูเนียร์ได้3 เดือน
จ้า3 เดือนจ้า
ป๊าดพี่น้องครับผมควายน้อยตัวนี้ก็เก่งครับผมอันสิ่งที่พ่อเลี้ยงภูเม็งบ่คิดก็คือราคาพี่น้องครับผมสองตัวนี้แม่บุญร่วมเราเปิดไว้คือ 43,000 แม่พี่น้องครับผมราคามันซ้ำราคาบูซ่ามาจากวัดพุ่นตัวนี้
จ้า
<laughs> ครับผมเบิ้งพี่น้องเบิ้งตะควายน้อยตัวนี้เก่งบ่พี่น้องเบิ้งหน้าเขาเบิ้งขวัญเล่าป๊าดครับผมแค่นั้นตั้นวันหม่ำห่อ10 บาทผมได้ควายน้อยตัวนี้เก่งอันตัวแลนน้ำก้นนี่บ่แม่นเด้ออันสีออกแดงๆนั่นเอาครับผมก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อควายใหญ่ๆแบบนี้ครับผมความงามได้สัดได้ส่วนแข้งขาลำคิงหน้าเอิกใหญ่ไหล่กว้างควายตัวนี้ได้หมดนะครับซ้ำบ่นำมีลูกติดมาตัวนึงเป็นลูกตัวเมียเป็นลูกเบิ่มจูเนียร์พร้อมพี่น้องครับผมราคาที่แม่บุญร่วมเราเปิดไว้คือ 43,000 พี่น้องซื้อไปคันเป็นควายปลอมโทรมาด่าพ่อเลี้ยงภูเม็งโลดเด้อพี่น้องเด้อมาอมขี้เป้าตาก็ได้กล้าเลยยอมรับ <laughs> เป็นควายแท้แน่นอนพี่น้องครับผมซื้อไปในราคานี่อันนี้ราคาที่แม่บุญร่วมเราเปิดไว้ให้พี่น้องเข้ามาต่อรองเด้อพี่น้องเด้อเป็นชุด3หัวใจนะครับผมผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลสนใจก็ให้โทรมาหากันเพิ่นว่าแก้วบ่ขัด3 ปีเป็นหินแห่มีพี่น้องบ่ไปแวะ3 ปีเป็นผู้อื่นเด้อพี่น้องเอากระสั่นก็ฝากพี่น้องไว้เงินคำแก้วคือเขางัวปลานั่นล่ะครับผมถามดีก็ได้ถามให้ก็ไรส้นมีเงินมีทองว่าเอาควายตัวเนี่ยไปพัฒนาต่อเนี่ยราคาจะมันถือคักเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้เป็นควายเผือกเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายดอนบ้านเฮานี่ล่ะบ่แม่นควายนอนตมมาเด้อเนี่ยครับผมขาวจากภาคด้วยเนี่ยครับผมบัดที่นี่ควายแม่นี่ความสูงสูงหลายปานใดแม่เนี่ย
สูง139ค่ะ
ครับผม รับประกันไว้138เนาะ
จ้า
ครับผมบัดที่นี่สถานะเราท้องหรือบ่ท้อง
ท้องค่ะท้องได้6 เดือนกว่าแล้วจ้า
โอ้ท้องได้6 เดือนท้องกับก้องสยามหน่อยสิครับ
จ้า
โอ้ยตัวก่อนๆพอเลี้ยงภูเม็งก็ลืมเอาเอกสารให้พี่น้องเข้าเบิงมีเอกสารทุกตัวนะพี่น้องเด้อโทษที่ครับผมเดี๋ยวสิว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่โชว์เอกสารแล้วบ่กล้าซื้อปฏิว่าอีกละลืมโทษที่ครับผม
ลืม
ครับเอาเป็นว่าตัวนี้ครับผมผสมกับก้องสยามไว้ได้6 เดือนบัดนี้ครับ
จ้า
แม่มบัดที่นี่ขอฟังราคานะครับควายเผือกเนี่ย
ราคาแม่นี่เปิดไว้47,000 บาทจ้ะ
ปาด47,000มาสอนราคาแถบัดนี้47,000พี่น้องครับผมพร้อมลูกในท้องเด้อพี่น้องเด้อครับผมลูกอยู่ในท้องได้6
จ้า
เดือนเป็นลูกก้องสยามพี่น้องครับผมความสูงแม่ก็ได้สะอ่อนตะเลืองราคานี่แหละราคาแม่บุญร่วมเราเปิดไว้47,000ตีครับ
จ้า47,000จ้า
แม่มาเบิ่งด้านท้ายเบิ่งกันหน่อยครับผมให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนพี่น้องครับผมความยาวของควายแม่นี่ได้แม่แล้วคือยาวคักแท้
จ้า
เนาะเอา
เบิ่งใกล้ๆทั้งยาวทั้งใหญ่ค่ะ
ครับผม ครับผมได้สัดได้ส่วนนะครับผมแข้งขาเบิ้งลำคิงแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมโอ้ยคักขนาดควายแม่นี่บัดที่นี่สิให้เบิ้งด้านหน้าจักหน่อยปาดพี่น้องมาเบิ้งหน้าดูเป็นจังไดพี่น้องเบิ้งเขาเราดูพุ่นน่ะปาดเขาตกขั้นซ้อนใหญ่พี่น้องครับผมหัวโหนกดีขนาดสันจมูกยาวพี่น้องครับผมพุ่นน่ะโด่งซ้ำกันกับฝรั่ง เบิ้งถอยออกมาคักๆจังซี่แห้งตังพี่น้องเบิ้งข้อเราเบิ้งข้อเด้อพี่น้องเด้อไหล่หน้าเรากว้างแห้งเนาะครับเนาะโอ้ข้อก็ใหญ่พี่น้องเด็กน้อยเกิดใหม่3คนกอดบ่หุ่มควายตัวนี้เล็บแก้วปลายเขาแก้วนะครับผมใส่ได้เลยมีขวัญมีหยังโอ้ชัดเจนพี่น้องขวัญหาบเงินหาบทองขวัญซองทางนะครับผมเขาเรียกว่าขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจา เอาครับผมควายดอนร้อยนี่พี่น้องควายเผือกร้อยนี่รับรองว่าหายากกับความสูงขนาดนี้และก็ความยาวขนาดนี้พี่น้องครับผมรับประกันตามนี้บ่มีหอดกะจักหน่อยควายตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสะอ่อนนะครับถึงความใหญ่ความงามแล้วก็ราคาไหมพี่น้องครับผมราคาให้พี่น้องเข้ามาต่อรองเอาเด้ออันนี้แม่บุญล้มแล้วเปิดให้ต่อรองนะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมปาด
ต่อรองในคือเก่าค่ะ
ครับต่อรองเอาจนกว่าสิได้กันพุ่นละพี่น้องได้แบ่งปันกันไปเลี้ยงพุ่นละควายแม่นี่ก็เลยเอา
จ้า บ่แม่นบักใดบักนั่นดอกจ้า
ครับผมเพิ่นว่ากินข้าวก็บ่ได้กินคำเดียวดอกเนาะครับเนาะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้รถนี่ครับผมมาทั้งหมดจักตัวแล้วก็แม่นี่
จ้า ลูกตัวที่สองในท้องค่ะ
โอ้ยังสดอยู่ตอนนี้สูง139พี่น้อง
จ้า
ครับผมลูกตัวที่2ความยาวความสูงยังสามารถไปต่อได้รับประกันตามนี้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยอยากให้มาเห็นตัวจริงน้ำกันเนาะครับเนาะพอเลี้ยงภูเม็งกับเพชรยังบ่ได้พี่น้องได้ตาห้องโอ้ยโอ้ยคือจังคนปวดแขวนี่แหละครับผมสะอ่อนราคากับความงามครับผมเอากับฝากพี่น้องไว้เด้อผู้ใดใจบ่กล้าบ่ได้ขี่สร้างง่าได้พี่น้องครับผมนี่ละเขาว่ามาพ่อของดีของสร้างเผือกในดงกับฝากพี่น้องไว้มีเงินมีทองครับผมให้โทรมาหากันคาดสิได้บินมากขึ้นนกเจ้าคาดสิบ่ได้บินเจอจังอีกาละพี่น้องเอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งอันนี้เป็นรายการสุดท้ายเราเอาเลือกกล้วยมาขายพี่น้อง
จ้า
<laughs> ยาวซ้ำกันกับเลือกกล้วยโอ้ยผู้ปากเป็นว่ายาวซ้ำกันกับรถไฟอันนี้ก็ยาวซ้ำกันกับเลือกกล้วยคือกันล่ะวะเนาะครับผมยาวคักสูงหลายปานใดก็แม่เนี่ย
สูง144ค่ะ
ปาดทูสูง144แล้วเป็นควายสายเพชรอุดรบัดนี้
จ้า
ครับผมสถานะท้องหรือบ่ท้องบัดเนี่ย
ยังว่าท้องค่ะแต่ผสมแล้วจ้า
อ๋อทับมาแล้วทับกับผู้ใดก่อนครับ
จ้า ช้างอุดรจ้า
ทับกับสร้างอุดรได้จักเดือนแล้ว
หัวตะพานรอบหนึ่ง
โอ้ได้ผ่านมารอบหนึ่งพี่น้องเราได้ลูกมาตัวที่ไหนเนี่ยทับอยู่เนี่ย
ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองเอ้าครับผมตัวที่สองสูง144นี่ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อครับถือว่าเป็นควายใหญ่เลยเด้นี่ครับผมคันแม่นตะกอนนี่สิบ่ราคาแสนสองแสนพุ่นติเนาะครับบัดที่นี่ราคาแม่เปิดไว้หลายปานใดนี่
47,000ค่ะ
ของผมว่าเป็นแต่สั่งเด้อพี่น้อง <laughs> ราคา47,000มันเนี่ยก็จะเห็นของเหรียญมันเป็นควายแท้หรือควายปลอมเนี่ย <laughs> พี่น้องซื้อไปเป็นควายแท้อยู่แม่นบ่47,000เนี่ย
กล้วยแท้ค่ะกล้วยแท้จ้า
โอ้ยพี่น้องสวัสดีราคามื้อนี้ถือว่าแม่บุญร่วมเรามาเฮ็ดลดแลกแจกแถมเป็นโปรโมชั่นเป็นเปิด EP แรกเราบอกว่า
แรกจ้า
ลดให้พี่น้องเฮาเลยปรับราคาไว้พี่น้องมีเท่าใดให้โทรมาหากันเลยพี่น้องครับผมอย่าคิดว่าแพงอย่าคิดว่าถูกครับผม
จ้า
ให้โทรมาคุยกันก่อนมีเท่าใดเนี่ยตกลงกันได้พี่น้องครับผมแต่ละตัวเนี่ยสามารถจับต้องได้แบ่งกันไปเลี้ยงทุกตัวแล้วว่าบ่ได้แพงบ่ได้หวงไว้มื้อนี้ขายหมดทุกตัวนะครับผมว่าแต่พี่น้องเฮาได้ไปเอาเบิ่งดูบัดนี่ข้อพี่น้องเบิ่งข้อดูบ่ใหญ่แห้งแท้พุ่นน่ะขวัญพญานั่งแท่นเราเห็นบ่พุ่นพันข้อรูปอุ้มอยู่พุ่นกับขวัญหาบเงินหาบทองโอ้ยพี่น้องครับหัวโหนกเบิ่งหน้าเขาเบิ่งกันน่ะ โอ้ครับผมเขาเป็นเขาวงเดือนเด้อพี่น้องโอ้เป็นเขาอุ้มบาทพี่น้องครับผมเป็นเขาอุ้มบาทครับผมหน้าเราเหย้าคักนอค่อยแม่นี่โอ้ยพี่น้องหน้าเหย้าสันจมูกกระโดงตาเป็นตานกเป็ดน้ำเงาหูรัดเงาหูกำพี่น้องครับผมเป็นควายสองอ่องพี่น้องเป็นควายสองอ่องป้องขาดำกำไรขาดขาพี่น้องซื้อไปรับรองว่ามีกำไรเพราะว่าหนึ่งคือความสูงเราได้คักพี่น้องสูง144ควายแม่นี่ป๊าดตัวว่าธรรมดาได้ควายสูง144สมัยตะกอนเขาเจ้าเล่นกันเป็นห้อยหลายแสนพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องผู้ใดมีเงินมีทองนี่มาซื้อเอาไปพัฒนาต่อแต่ว่าตอนนี้แม่บุญร่วมเรา คมเราผสมให้แล้วครับผมได้ผ่านรอบหนึ่งผสมกับสร้างอุดรนะครับผมแล้วก็ให้พี่น้องเบิ้งลำคิงและเบิ้งเล็บเราเด้อพี่น้องเด้อควายแม่นี่เล็บดีเล็บงามพี่น้องครับผม
เล็บงาม
ครับผมเล็บงามถือว่าเป็นเล็บกะลาปลายหางนี่พี่น้องให้เบิ้งเลยบ่ต้องสืบ <laughs> ความใหญ่ความยาวครับผมหางลามหางลึกครับผมโอ้ได้หมดพี่น้องลำคิงดี เอาเป็นว่านายห้อยเอาไปเปิดต่อราคาได้สบายคันว่าตามเกณฑ์พ่อเลี้ยงภูเม็งบอกเลยพี่น้องเด้อ นายห้อยที่เบิ้งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่แล้วก็พี่น้องเฮาที่เบิ้งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากซื้อให้พ่อให้แม่เอาควายงามๆใหญ่ๆนี่ไปขี่ใส่หน้าครับผมก็โทรมาหาแม่บุญร่วมเราเด้อพี่น้องเด้อราคาเราเปิดเป็นตาฟังมื้อนี้ครับผมถือว่าเป็น EP แรกของเราเราก็จัดมาแบบราคาบอกชนิดที่ว่าหายใจเป็นอากาศพุ่นละพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เลยครับผมผู้ใดมีเงินมีทองให้โทรมาหากันเด้อพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณแม่บุญร่วมหลายๆนะครับที่ให้มาแบ่งปันควายงามแม่มีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาบ่ครับผม
ฝากควายงามๆราคาถูกๆนี่ล่ะจ้า
ครับผม
มาส้มตัวจริงอยู่คอกก็ได้เด้อจ้าเด้อ
ครับ
อยู่บ้านหนองน้ำเข้มตำบลเชียงยืนจ้า
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรจ้า
ครับผมเอาครับผมมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณแม่บุญร่วมที่ให้มาแบ่งปันควายงามๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ซื้อได้ขายได้ไปหามาแวะเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณแม่ครับขอบคุณครับครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับผมควายของแม่บุญร่วมมื้อนี้จับต้องได้ทุกรายการเด้อพี่น้องเด้อบอกให้ถึงนายห้อยนำแล้วก็ถึง พี่น้องที่เบิ่งอยู่กำลังหาควายไปเลี้ยงให้พ่อให้แม่พร้อมครับผมมื้อนี้เอาเป็นว่าโตใดที่พี่น้องคิดว่าแพง ตัวใดที่พี่น้องคิดว่าแพงให้พี่น้องโทรมาคุยกันกับแม่ลาวนะครับ เพราะว่าราคาลาวบอกว่าแบ่งปัน แล้วก็คุยกันได้นะครับ ตกลงกันได้นะครับผม แล้วก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ คันมีงัวมีควาย อยากซื้ออยากขาย แต่ว่าบ่อยากเอาไปตลาดนัด ให้นายฮ้อยเขากดราคา ก็ให้โทรมาหาพ่อเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ 0872299337 พ่อเลี้ยงภูเม็งสิไปเปิดราคาแบบหน้าคอกให้แบบนี้แหละครับผม เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม